โอเค ช่วงนี้ก็ไม่ไปไหนนะ วนเวียนอยู่กับการบิงโกก็ คิดถึงมากเลยกับการบิงโกยางข้ามขั้นนะ กลับมาอีกแล้ว คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะรวมต้นทุนให้เหมือนเดิมนะ ผมยังไม่ได้ คำนวณต้นทุน แล้วก็ไปดูราคายางเหลืองมาเนี่ย เพิ่งดูเมื่อตอนสักประมาณ1 ทุ่มนะ ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มครึ่งแล้ว ก็เห็นว่ายางเหลืองค่อนข้างที่จะราคาดีนะ เพราะไม่รู้ทำไมนะมันขาดตลาดหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะ ก็ยาง แต่ผมว่าผม สังเกตตลาดยางเขียวที่แตกแล้ว มีคนกำลังบิงสู้กับผมอยู่นะ ก็คลิปนี้ก็จัดไปไม่เยอะเท่าไหร่ก็ 25 ชุดนะ ต้นทุนไพลิน 2M พอดีเลยนะ โอ้โห ดอกแรกก็แตกแล้วนะ นี่หรือเปล่าเหตุผลที่แพง ก็ถ้าแตกเยอะๆก็ไปหวังกำไรเอากับยางท็อปแล้วกัน 10 ใบไม่ข้ามเลยนะ ให้9 ชุดดิ 9 ชุดไม่ข้ามเลย ก็ไม่รู้ว่าไพลิน 2M เนี่ยไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะ เพราะว่าต้นทุนผมมัน 2M ต้นทุนที่ซื้อไพลินเนี่ย 2M พอดีเลย แล้วก็ค่าใบบิงอีกกี่แสนไม่แน่ใจเหมือนกัน ประมาณ 500,000 25 ใบอ่ะ ผมซื้อมานะ 25 ใบ ไม่รู้ว่าไพลินจะบิงได้เยอะกว่านั้นหรือเปล่า ต้องดูก่อนว่าเหลือเท่าไหร่นะ เพราะว่า9 ชุด 9 ชุดหรือ 10 ชุดเนี่ยมันใช้ประมาณ 10 กว่ากล่อง 12 13 กล่อง ก็ถ้าเยอะๆหน่อยก็ 15 กล่อง เต็มที่นะ เต็มที่ 15 กล่อง ไพลินทั้งหมด 61 กล่องนะ 61 กล่อง ต้นทุน 2M พอดีเป๊ะเลย เพราะว่าตอนที่ผมซื้อเนี่ยมันกล่องละ 33,000ไม่น่าเสร็จง่ายนะ เดี๋ยวจะข้ามไปตอนที่บิงตัวนี้เสร็จเลยแล้วกัน ก็ยางเขียวแพงมากเลยนะ ยางขนาดยางแตกใกล้แตกอะไรเงี้ยผมซื้อมาเส้นละเกือบเกือบ 20,000 เลย ได้หินผุพัง5ชิ้นก็ใช่ว่าจะขาดทุนเยอะนะ เผลอๆจะเท่าทุนด้วย ถ้าเราขยันนะ นี่มันเหลือเท่าไหร่เนี่ย6โอ้โหไพลินผมเหลือเยอะมากเลยนะ ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวน่าจะบินแค่25ชุดนะครับ เพราะว่า เริ่มปวดมือแล้ว ใช่อะไรหรอกยางเหลืองมันแพงอ่ะ ซื้อจนจะหมดตลาดแล้วเนี่ย มีคนวิ่งแข่งนะ ถ้าที่ดูเลยผมดูออกเลยว่ามีคนบิงสู้อยู่ เขาก็น่าจะเห็นราคามันดีเหมือนกัน 120,000อ่ะ ไม่ดีได้ไง ยางเส้นละ120,000แต่ว่า25ชุดนี้ก็ไม่มีเส้นไหนข้ามขั้นเลยนะ เนี่ยยังไม่ข้ามเลย หมดไพลินไปเท่าไหร่ เหลือ26 50 61หมดไป35 1.1 เอง ก็ต้นทุนไพลิน25ชุดนี้ก็แค่ 1.1 M นะ ประมาณ 1.1 1.2 M แล้วก็แตกไป3ชุด ไม่ข้ามสักชุดเลยนะ รู้สึกว่าข้ามยากนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาปรับเรทหรือว่ายังไงนะ อาจจะมาดูคลิปผมแล้วก็ เอาไปปรับเรทก็ได้ เพราะว่ามันข้ามค่อนข้างที่จะบ่อย ก็เดี๋ยวแยกก่อนแล้วกัน แยกส่วนยางท็อปก่อน ถ้าเป็นท็อป50ก็ราคาจะดีขึ้นนะ เนี่ย ได้เส้นเดียวเอง ได้ท็อป ไอ้ทอง50แค่3เส้นนะ แต่ว่าก็อย่างนั้นมันก็ได้แหละ แต่คิดว่าน่าจะไปบิงต่อคนเดียวอยู่10 50ผมขายออกไปล่าสุด 200,000 กว่าเลยนะ เนี่ย10 50เนี่ยขายได้ประมาณ 240,000 240,000 ราคานี้ออกนะ 240,000 เมื่อกี้น่าจะอยู่ที่ 180,000 แล้วก็2 50นี่ก็ขายได้นะ ขายได้ราคาอยู่แต่ก็ไม่ได้ดีมาก อาจจะเพิ่มมาสัก 20,000 ขาย120,000 120,000แล้วกัน แล้วก็101,000เลยเหรอ 1M 1.5 1.8 2 3 4 5 600,000 ก็ต้นทุนใบบิง 625,000 แล้วก็บวกเท่าไหร่อ่ะ 1155 จาก ไพลินนะไพลิน แล้วก็อีก 250,000 แล้วกัน ก็ ทุน 2M ทุน 2M ถ้าบิงข้ามขั้นนี้น่าจะกำไรเยอะกว่านี้อยู่ แต่ตอนนี้ก็ผมไม่ขาดทุนแหละ ถ้าราคายางมัน ยังอยู่เท่านี้นะ ถ้าราคายางมันอยู่ราคานี้ก็ ไม่ขาดทุน กำไรแน่นอน 100% ตอนนี้ ก็ ขายไปสักเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน แล้วก็ออกแล้วนะ หมาป่าผมเมื่อคลิปที่แล้วออกไวมากเลย ไม่ถึง 15 นาทีเลยมั้งตั้งขายไป กำไรนะ กำไร 1M พอดีเลย แล้วก็บิงยางนี่ก็กำไรประมาณ 5-6 แสน พอดีแหละ ประมาณ 5-6 แสน ถ้าขายออกราคานี้นะ แต่ก็ถ้าราคาตกไปก็น่าจะสัก 8-9 หมื่น ก็อาจจะ กำไรลดลงสักครึ่งครึ่งหนึ่งอาจจะเหลือ 300,000 เพราะว่ามันไม่ข้ามเลยนะ ไม่ข้ามขั้นเลย แล้วก็ใครที่ว่าบิงแตกแล้วขาดทุนก็ผมว่าไม่ขาดนะสำหรับผมนะ ผมคิดว่ามันไม่ขาดทุนมากนะ เพราะว่าถึงจะบิงได้เนี่ย หินผุพังเนี่ยก็ 50,000 ถึง 100,000 2 เส้นก็ 100,000 ก็ตกเท่ากับ 50,000 เนี่ย หินผุพังก็ใช่ว่าจะไม่มีราคานะ เพราะว่า ไอ้ใบเนี่ยใบแม็กใบเลสเนี่ยมันแพงมากเลยนะตอนนี้ หินผุพังก็เลยแพงตามไปด้วย แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะไปบิงต่ออยู่เหมือนกัน เดี๋ยวรอให้ขายให้เคลียร์ของพวกนี้ออกก่อน เพื่อจะอัดเป็น EP 2 EP 3 ไป อาจจะเพิ่มมาอีกสัก 20 ชุด เพื่อจะบิงข้ามขั้นได้บ้าง โอเค ไปละ